สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาพบกับครูหน่อยนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้ครูหน่อยจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องท่าทางประกอบเพลงปลุกใจ เพลงขอไทยอยู่เป็นไทยค่ะ เนื้อหาจะเป็นยังไงกันนั้น เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ เพลงปลุกใจ หมายถึงเพลงที่มีความหมายมุ่งจิตสำนึกของคนไทย ให้เกิดความรักชาติ บ้านเมือง รักหมู่คณะ มีความสามัคคี และความเสียสละ เพลงปลุกใจของไทยเริ่มขึ้นในสมัยรัชกาลที่ หก ด้วยเหตุที่ว่าบ้านเมืองกำลังตกอยู่ในสภาวะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พระองค์ทรงเห็นว่าประเทศสยามสมควรที่จะเข้าร่วมในสงคราม เพื่อแสดงให้ชาวโลกได้รู้จัก จึงส่งกองทัพสยามเข้าร่วมรบ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ และเพื่อเป็นการปลุกระดมให้ชาวไทยได้ตื่นตัว รักชาติบ้านเมือง จึงทรงพระราชนิพนธ์บทกลอนบทความเป็นจำนวนมากเพื่อการนี้ และจากส่วนหนึ่งของบทพระราชนิพนธ์นี้เอง เป็นต้นกำเนิดที่มาของเพลงปลุกใจค่ะ ประวัติความเป็นมาเพลงขอไทยอยู่เป็นไทย จัดเป็นเพลงปลุกใจที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกคึกคัก การทำท่าประกอบเพลงอาจใช้ผู้หญิงหรือชายก็ได้ ใช้แสดงในงานรื่นเริง ใช้แสดงสลับฉากกับละคร หรือใช้ในงานกิจกรรมต่างๆ เพลงนี้เป็นเพลงปลุกใจ อิงละครประวัติศาสตร์ เรื่องอนุภาพพ่อขุนรามคำแหง เนื้อเพลงขอไทยอยู่เป็นไทย คุณครูจะให้เด็กๆไปฝึกร้องเพลงนะคะ เมื่อฝึกร้องเพลงแล้ว เราก็จะมาฝึกปฏิบัติท่า เพลงขอไทยอยู่เป็นไทยกันนะคะ โดยจะเริ่มที่การปฏิบัติเท้าก่อนเลยนะคะ โดยจะเริ่มก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าซ้าย แล้วก็แตะด้วยปลายเท้าขวาค่ะ เดินลงมาก็เหมือนกันนะคะ เดินขวา เดินลงซ้าย แล้วก็แตะเท้าขวาค่ะ ทำแบบนี้นะคะ นักเรียนลองฝึกปฏิบัติค่ะ เมื่อเราปฏิบัติเท้าได้แล้วก็ปฏิบัติมือนะคะ ท่าที่หนึ่งท่าขอค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ฝึกปฏิบัติกันค่ะ ต่อไป ชี้ไปข้างหน้านะคะ ท่าต่อไป ใช้จีบแล้วก็กวาดไปข้างหน้าค่ะ ผายออกมาด้านข้างเลยนะคะ ต่อไปจีบที่อกสองข้างแล้วก็กางออกเป็น ท่ามีความสุขนะคะ ต่อไปจีบปรกหน้าค่ะ ไว้ตรงข้างหน้าเลย ท่าต่อไป กำหมัดหนึ่งข้างนะคะ แล้วก็แบมือเอาหมัดวางบนฝ่ามือนะคะ ต่อไปชี้นิ้วชี้นะคะ ตะแคงด้านข้าง และผายมือออกสองข้าง อีกท่าหนึ่งก็คือท่าสูญสิ้นนะคะ เมื่อนักเรียนปฏิบัติได้แล้ว คุณครูจะให้นักเรียน ปฏิบัติท่าพร้อมกับเพลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ
ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า ขอปวงหมู่ประชา ไทยเป็นสุขและสมบูรณ์พูนผล ไทยกล้ามาผจญขอให้ศัตรูทุกคนแพ้ภัยมาลายไป ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า ขอปวงหมู่ประชา ไทยเป็นสุขและสมบูรณ์พูนผล ใครกล้ามาผจญขอให้ศัตรูทุกคนแพ้ภัยมาลายไป
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้เรียนรู้เกี่ยวกับละครไทยไปแล้ว ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมไปทบทวนที่บ้านนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูหน่อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูหน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ